อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับสั้นๆ อัปเดตงาน ไฮบริดหม้อแปลง สี่สิบแปด โวลต์ หกพัน วัตต์นะครับ อาอาการตัวนี้นะครับเป็น อี พี ที่สองแล้วนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มาดูความคืบหน้ากันนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการ ซ่อมชุดไดแล้วก็เปลี่ยน MOSFET ตัวที่ช็อตระเบิดนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ MOSFET เปลี่ยนทั้งหมดเลยน่าจะ ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ เครื่องนี้ เรามาดูอาการล่าสุดกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ผม on ไฟเข้าเครื่องนะอ่า limit ไว้สัก ห้า แอมป์ อ่าผมใช้ scope จับที่ output นะครับ อ่า โอเค เราจะมาดูหน้าจอ scope กันนะครับ ดูกระแสเปรียบเทียบไปด้วยนะ อ่าสักพักนะครับ อ่าเหมือนเริ่มบูตอ่ะสาย scope หลุด นี่น่าสัญญาณไม่ออก อ่ะดูที่หน้าจอ scope นะครับ อ่าอ่าเห็นไหม มันจะเหมือนมีการเริ่มบูตขึ้นนะครับ แล้วก็หายไปนะครับ มันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ยอม on เครื่องนะ มันจะเป็นอ่าเหมือนสัญญาณเหมือนกำลังจะทำงานนะครับ บูตขึ้นแล้วก็หายไปนะครับ นี่เห็นไหมบูตขึ้นแล้วก็หายไปบูตขึ้นแล้วก็หายไปแบบนี้นะครับ กระแสตอนนี้ ดูเหมือนจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว คือก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่มันบูตมันจะกินกระแสมากๆเลย สองถึงสาม แอมป์นะครับ ในจังหวะที่บูตขึ้นไปเห็นไหม นะตอนนี้มันกินแค่ ศูนย์ ไม่เกิน ศูนย์จุดสาม แสดงว่านะครับ ผมได้แก้ไขมาในเบื้องต้นแล้วนะครับ กระแสกินก็ถือว่าเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว แต่ยังมีปัญหาอยู่ก็คือนี่เหมือนบูตขึ้นไปแล้วก็หายนะครับ ถ้าอาการประมาณนี้นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นที่ feedback นะ feedback ที่ย้อนนะครับ ย้อนเข้าบอร์ดนะจากหม้อแปลงขาออกมานะครับ แล้วก็กลับย้อนกลับเข้าไปที่บอร์ดนะครับ น่าจะเป็นชุด feedback นะครับที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวก็ทำการแก้ไขต่อไปนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะก็ยาวพอสมควรนะครับ อาการก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับในส่วนของ ความเสียหายนะบอร์ด control ก็ ซ่อมมาหลายจุดแล้วนะครับ ยันตอนนี้ก็ยังไม่จบเนาะแต่คิดว่าน่าจะ น่าจะใกล้แล้วนะครับ เพราะว่า สัญญาณมาในในทางที่ดีแล้วนะคิดว่าก็น่าจะจบอยู่นะครับสำหรับเครื่องนี้เนาะเดี๋ยวยังไงก็มาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ หรือว่าไม่แน่ใจสองหรือสามนี่แหละนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ลองตาม รับชมกันนะครับผมเดี๋ยวยังไง ขออนุญาตทำการซ่อมต่อก่อนเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ